สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ให้ทายว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมอะไรคะ นี่เลยค่ะ Welcome to ยันรอยนะคะ Simulator นะคะ ก็คือเป็น yandere simulator ในปี สองพันสิบหก Mobile นะคะทุกคน ว้าว คือก่อนหน้านี้นะคะก็มีคอมเมนต์นะคะที่บอกว่าอยากให้พี่ปอเนี่ยรีวิวเกมนี้ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วก็คนเนี่ยโหลดมาเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเล่นในมือถือได้นะคะแต่ว่าอันนี้นะคะปอเนี่ยสามารถที่จะโหลดมาเล่นในคอมได้นะคะ โดยการใช้โปรแกรม Nox นะคะ ก็คือโปรแกรม Nox เนี่ยคือโปรแกรมที่สามารถเล่นเกมในมือถือในคอมได้นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันหรือเปล่านะ ทุกคนนี่เราเข้ามาอยู่ในหน้าเกมแล้วนะคะ ยันดอย Simulator นะ เอาดี เฮ้ย Amazing อยู่นะ แกนี่คือเกมในมือถือเด้อทุกคนไปครับผม เราจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ ก็คือจะมีปุ่มนะคะ ตัวเบลเลอร์เลยค่ะ E R Q นะคะ อยู่ที่ขวามือของปอนนะคะ เพื่อนๆ ก็คือต้องใช้เมาส์กดนะ เฮ้ย เอาดี และนี่คือห้องนอนของยันดอยนะคะทุกคน คือไม่รู้ว่าต้องเรียกตัวละครว่ายันดอยหรือเปล่า <laughs> เรากดดูที่ตู้กกน.ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่กกน.ได้ด้วยนะ แล้วก็มีกางเกงในนะคะ ทุกลายเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อที่ร้านแล้วนะจ๊ะ โอเค วันนี้ขอใส่ กางเกงในนะคะ สีชมพูแล้วกัน <laughs> แล้วอันนี้เราเปิดได้ไหม อันนี้ก็เปิดได้หรอ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะจ๊ะ แล้วนี่ล่ะ ก็คือเราน่าที่จะลงไปข้างล่างได้นะ แต่ว่าปอไม่รู้ว่าจะลงไปทำไมเนาะทุกคนเนาะ ไม่ธรรมดานะ อันนี้คือมีปุ่มนะคะขึ้นมาเต็มเลยนะ มี F นะคะ มี E Q R C นะคะ แล้วก็ด้านบนของปอเนี่ยจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ มันคืออะไรอะ ลองกดสิ อ๋อ มัน มันคือการกดที่ช่องของนะคะทุกคน แล้วเราวิ่งได้ไหม ฮะ เอาดีเซลฟี่ได้ด้วยนะคะในการเซลฟี่เนี่ยก็คือต้องกดตัว อาร์ เอ็ม นะคะแล้วก็อันนี้ล่ะอ่าอันนี้คือกดถ่ายนะคะทุกคนเฮ้ยไม่ธรรมดานะจ๊ะบอกเลยว่าทำถึงอ่ะนี่เลยค่ะทุกคนคำสั่งนะคะที่อยู่ด้านซ้ายบนเนี่ยจะมี แอล ซี กับ แอล เอส ใช่ไหมถ้า แอล ซี นะคะคือกดหัวเราะแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น แอล เอส นะคะก็คือคำสั่งวิ่งค่ะเห็นไหมเราสามารถที่จะวิ่งได้ด้วยนะแล้วก็มาดูหน้าตาของโมเดลกันดีกว่านะเฮ้ย ปอว่าไม่แย่เลยนะและนี่คือคุณครูของเรานะคะไหนมาดูซิว่าในโรงเรียนนะคะมีอะไรบ้างเนาะพอเราเดินเข้ามานะคะก็จะเป็นล็อกเกอร์ปกติเลยนะแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะอุ้ยนี่มันยันเดเระยุคแรกเลยนะเนี่ยสวัสดีไลบารู นี่เธอมายืนตรงนี้อีกแล้วนะจ๊ะแล้วก็นี่คือรุ่นพี่ของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวปอจะมาลองกดคุยดูนะคะว่าเรา กดคุยได้หรือเปล่านะคิดว่าน่าจะกดคุยได้เอ้ยเออว่ะ มันกดคุยได้ด้วยนะทุกคนเออคือแบบทำดีมากนะคะแล้วก็ตั้งแต่ปอเข้ามานะคะก็คือยังไม่พบจุดบั๊กใดๆเลยนะคะและนี่คือเป็นห้องพยาบาลนะจ๊ะโอ้มีเข็มฉีดยานะคะแล้วก็มี ยาด้วยนะเฮ้ยนี่เลย เราเก็บมาแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าในห้องนี้นะคะไม่มีพยาบาลเลยนะก็คือจะเป็นห้องพยาบาลที่แบบเปล่าๆเลยนะคะแล้วก็ไร้คนดูแลนะจ๊ะไปค่ะเดี๋ยวปอจะพาไปดูทุกห้องเลยนะคะปึ๊บเฮ้ยแต่ว่าห้องนี้มีคุณครูด้วยนะแล้วคือมีครบทุกคนค่ะแล้วคือพวกเขานะคะกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยนะแต่ว่าพอเราเข้ามาเนี่ยเขาไม่ตกใจเราเลยนะคะเพื่อนๆเฮ้ยดีนะรอดด่าทุกคนห้องนี้ก็คือเราเข้ามาได้ด้วยนะอันนี้คือเป็นห้องของคุณครูใหญ่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ด้านนี้นะคะก็น่าจะเป็นคุกกี้คลับนะคะโอ้โห เหมือนกันเลยและก็ดูเหมือนว่าทุกชมรมเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าได้หมดเลยนะ จริงแล้วก็ดราม่าคลับนะคะโอ้โหนี่ไงใส่หน้ากากได้ด้วยนะคะแล้วก็ใส่ถุงมือได้ด้วยนะสวัสดีค่ะและนี่คือสมาชิกในชมรมไสยศาสตร์นะคะทุกคนเฮ้ยอยากรู้ว่าว่าเราสามารถที่จะอัญเชิญซาตานได้ไหม งั้นก็ต้องลองดูทุกคน ไหนมาลองดูซิปึ๊บเฮ้ย What? Oh my god! Oh my god! Holy shit! เราเข้ามาในนี้ได้ ก็คือจะมีซาตานทั้งหมดสามตัวเลยนะคะ ก็คือจะมีตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แต่ปอไม่แน่ใจว่าเราสามารถที่จะใช้พลังเขาได้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แต่ปอว่าไม่น่าจะใช้ได้นะ เราน่าจะต้องทำภารกิจให้เขาก่อนหรือเปล่า อ้าว แต่ว่าตอนนี้คือเกมค้างไปเลยทุกคน ซึ่งแปลว่าไอ้โหมดซาตานนี้เนี่ยน่าจะยังใช้งานไม่ได้นะ แต่ว่าเราเนี่ยเข้ามาดูได้ก็คือต้องรีเกมเนาะ มา เรากลับมาที่โรงเรียนแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาเพื่อนๆของเรานะคะ ก็คือจะมีมูซึเมะด้วยนะ คือมีหลายคนเลยนะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย โอ้โห สีรองเท้าคือแบบว่าโคตรน่ารักเลยค่ะ เป็นสีชมพูหมดเลยนะ ไหนปอขอขึ้นไปดูชั้นบนหน่อยสิ และนี่นะคะก็จะเป็นห้องเรียนเนาะ จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ คือแบบลอดอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องของเรานะคะเพื่อนๆ แต่ปอไม่แน่ใจว่าเราสามารถที่จะวางยาได้ไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะวางยาได้นะ แต่ว่าเราน่าจะเข้าเรียนได้ เฮ้ย เข้าเรียนได้ แล้วก็อัพค่าต่างๆได้ด้วยนะ โอ้โหยทำไมในห้องของฉันเนี่ยถึงได้มีนักเรียนแค่ห้าคนล่ะคะเนี่ย เอ้ย ไหนขอดูซิว่าในห้องผอ.นะคะ จะมีใครอยู่หรือเปล่านะ เออ ขอขึ้นไปส่องสักหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่านะ ห้องผอ.ผอ.ขาอยู่ไหนจ๊ะ อันนี้คือห้องอะไรอะปึ๊บอุ้ย ห้องคอมพิวเตอร์ก็มีด้วยนะ หวัดดีหวัดดีพวกเธอ กำลังจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ นี่ไงปอว่าห้องเนี้ยคือห้องผอ.เอ้า ห้องผอ.แต่ไม่มีผอ.อยู่นะคะทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ กุญแจเหรอ ก็คือจะเป็นกุญแจที่เอาไว้ไขมีดตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันไขไม่ได้นะคะ และนี่ก็คือเป็นชั้นด่านฟ้านะคะ อุ้ย เหมือนฉันจะเจอกับโอกะเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวปอจะมาลองหยิบ อันนี้คืออะไรอ่ะ หนังสือเหรอ หนังสือการ์ตูนเหรอแล้วก็ตรงนี้นะคะมีมีดด้วยนะ นี่เลยค่ะ เก็บไปเลยเนาะ นั่นเธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เธอกำลังยืนเล่นมือถืออย่างเมามันอยู่หรอ อย่างน้อยนะคะก็คือมีซาคิว อินคิวนะคะ ได้ข่าวว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นแวมไพร์เนาะ ก็คือพวกเขาเนี่ยกินเลือดของมนุษย์นะคะ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวนะคะ เอาล่ะส่วนรุ่นพี่นะคะก็กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นะคะ เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแหวนด้วยนะ ใช่ไหม เออปอเห็นแหวนอยู่อะ เราเก็บแหวนได้ไหมนี่ไงเราเก็บแหวนได้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวปอจะมาลองกำจัดคนดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคแถวนี้มีใครอยู่อีกหรือเปล่านะงั้นเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะหวัดดีหวัดดีพวกเธอไม่มีใครอยู่กันเลยหรือ ไหนดูซิอ้าวแล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมดละเนี่ยหรือว่าพวกเขาเนี่ยจะอยู่ที่ด้านนอกหรือเปล่านี่มันก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะยะพวกเธอไปไหนกันหมดเนี่ยเนี่ยขอดูด้านนอกสิรู้สึกว่าด้านนอกนะคะก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะคะนี่ไงเราเจอมูซึเมะแล้วมูซึเมะหน้าตาแอบแปลกๆนิดนึงนะมาค่ะ ก็คือแบบนี้เลยนะเฮ้ยตรงนี้นะคะมีแก๊งนักเลงด้วยอะทั้งชายแล้วก็ทั้งหญิงเลยนะคะดูพวกนางยืนสิอย่างแอ๊กอะโคตรเท่เลยนะแล้วก็ด้านนี้นะคะมีน้องแมวเหมียวด้วยนะน้องแมวเหมียวนี่แต่ปออ่ะอยากจะมาท้าทายแก๊งนักเลงว่ะเอ้ยแล้วด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านของชมรมดอกไม้นะคะแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยนะคะเดี๋ยวปอจะมาลองกำจัดคนใดคนหนึ่งนะคะในแก๊งนักเลงกันเนาะเราขอเลือกเป็น คนนี้แล้วกันนะอ้าว เดี๋ยว โอ้ยเอาเฮ้ยหายไปแล้ว โอ้เฮ้ยผีหลอก อุ้ยอยู่ดีๆพวกเขาก็หายตัวไป แต่มูซึเมะนะคะยังอยู่เนาะเอา พวกเขาหายไปไหนกันแล้วล่ะอันนี้คือเราไม่สามารถที่จะอุ้มได้นะแต่ว่าลากได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ เมื่อกี้แขนของมูซึเมะมันยืดอ่ะน่ากลัวมากมานี่มานี่ฉันจะพาเธอไปเผาทิ้งลงไปซะลาก่อนนะมูซึเมะเรียบร้อยค่ะทุกคนแล้วก็ทิ้งมีดนะคะปึ๊บแล้วก็เผา โอ้โหเป็นยังไงล่ะไหนมีใครบ้างนะคะที่โหลดมาเล่นเราบ้างบอกกันบ้างนะใครที่แบบว่าไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าแบบคอมไม่แรงนะคะก็คือสามารถมาเล่นอันเนี้ยทดแทนกันได้นะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ฝากด้วยนะคลิปหน้าอยากให้ปอมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน